ไป ไป นะครับ
ขอ เจริญพร ไปยังคณะศิษยานุศิษย์ และญาติธรรมผู้ใจบุญ ทุกคน ที่ ได้ร่วมกันบริจาค เพื่อ ต้านภัยหนาวในปีนี้ พระอาจารย์ได้นำปัจจุปัจจัย นำไปซื้อผ้าห่ม เพื่อ ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยหนาว ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ถือว่า พระอาจารย์จะได้เริ่มโครงการแจกตั้งแต่วันนี้ วันที่ 23 เป็นต้นไป พระอาจารย์ตั้งใจไว้ว่า จะแจกผ้าห่ม ในปีนี้ คือ 1,000 ผืน อาจารย์ก็ได้ ร่วมบริจาค ปัจจุปัจจัย เป็นทุนทรัพย์เบื้องต้น คือ 100,000 บาท แล้วพระอาจารย์ขอฝากขอบบุญขอบคุณ ไปยังท่านนายอำเภอบางกรวย ท่านอัครเดชเกียรติชานนท์ ที่ได้ร่วมบริจาค ในการจัดซื้อผ้าห่ม ในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงินอีกจำนวน 50,000 บาท สมทบ กับพระอาจารย์ในครั้งนี้ พระอาจารย์ได้สั่งผ้าห่ม จำนวน 1,000 ผืน เพื่อมาช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยหนาว ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ และพระอาจารย์ขอขอบบุญขอบคุณ คณะญาติธรรมผู้ใจบุญ คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันบริจาค ปัจจุปัจจัย ไม่ว่าจะผ่านบัญชีหมายเลขธนาคาร หรือจะเดินทางมาร่วมบริจาคกับพระอาจารย์โดยตรง พระอาจารย์ขอขอบบุญขอบคุณไปอีกครั้งหนึ่ง ที่เห็นความสำคัญ เห็นความทุกข์ยาก กับการเจอสภาวะภัยหนาวในครั้งนี้ อาจารย์ให้สัญญาว่า จะนำปัจจุปัจจัยไปซื้อผ้าห่ม แล้วจะนำผ้าห่ม ให้ถึงมือ ผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ ผู้ขาดแคลน อย่างเร็วที่สุด พระอาจารย์เป็นวันนี้เป็นวันแรก ที่จะนำผ้าห่ม จำนวน 1,000 ผืน มอบให้ สำหรับ ญาติธรรมผู้ประสบภัยหนาว แต่ ยังมีพี่น้องประชาชน ผู้เดือดร้อน ผู้ประสบภัยหนาวอีกมากมายมหาศาล ดังนั้นพระอาจารย์จึงขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ ญาติธรรมทุกคน ร่วมแรงร่วมใจร่วมกันบริจาค เพื่อต่อต้านภัยหนาวในครั้งนี้ และ พระอาจารย์ขอฝากไปยัง คณะศิษยานุศิษย์ทุกผู้ทุกคน ช่วงนี้ เจอสภาวะในช่วง โรคระบาด โควิด ขอให้ทุกคนจงมีสติ ในการติดตามข่าว ในการดูข่าว อย่าเพิ่งวิตก อย่าเพิ่งกังวล โรค โคโรนาโควิด -19 เรามีทางแก้ไข เรามีวิธีป้องกัน ขอให้เรารักษา ตามคำสั่งของ คณะแพทย์คณะคุณหมอทางอสม.ให้ดี เราอย่าเพิ่งคิดด่วน จนเกิดวิตก จนเกิดวิจารณ์ บางคนถึงกับเครียดกับโรคระบาด ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองให้ดี กินร้อนช้อนกลางปิดปากปิดจมูก อย่าไปอยู่ในคนมากมายพลุ่งพล่าน เนี่ยขอให้ฝากให้คณะศิษยานุศิษย์ และญาติธรรมทุกคนทั่วประเทศ จงพากันมีสติ มีสติให้ดี อย่าเพิ่ง ตีโพยตีพาย ไปก่อน อย่าเพิ่ง ตีไปก่อนเหตุที่มันยังไม่เกิด แล้วเวลาดูข่าวดูคลิป เรื่องโรคระบาด ก็เช็คดูให้ดีให้ความมั่นใจบางครั้ง ข่าวบางเพจคลิปบางเพจอาจจะเป็นการหลอกลวงให้เราตื่นตระหนกตกใจ อาจารย์จึงฝากไปทาง ญาติธรรมพี่น้องประชาชนทุกคน แต่ก็ให้เฝ้าระวังให้ติดตามข่าวเช็คให้ละเอียดทีนึง ขอให้ทุกคนมีสติ แล้วก็ส่วนผ้าห่มนี้ อาจารย์ขอขอบคุณไปยังคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมพลัง บริจาคปัจจุปัจจัยร่วมกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ได้เอาปัจจุปัจจัยส่วนตัวจำนวน 100,000 บาท แล้วก็มีท่านนายอำเภอ บางกรวยอัครเดชเกียรติชานนท์ขอขอบบุญขอบคุณไปยังท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่ง ที่มองเห็นความสำคัญ ที่มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และขอขอบบุญขอบคุณไปยังคณะศิษยานุศิษย์ และญาติธรรมทุกผู้ทุกคนที่ได้ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย ที่เป็นกำลังอีกส่วนหนึ่ง ได้เพิ่มเติมมาจนได้ผ้าห่มจำนวน 1,000 ผืนในครั้งนี้ อาจารย์ ไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะมอบให้นอกจาก ขอพรจากพระรัตนตรัย พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกนี้ จงไปบันดลบันดาลให้คณะศิษยาศิษย์ทุกผู้ทุกคน จงอยู่รอดปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และขอให้ทุกคนจงโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง พยายามฝ่าฟันสู่ภัยหนาวไปให้ได้ ฝ่าฟันเศรษฐกิจที่เลวร้ายฝ่าฟันกับโรค กำลังระบาดอย่างหนัก พระอาจารย์จึงขอขอบบุญขอบคุณไปทางคณะศิษยานุศิษย์ครั้งหนึ่ง ถ้าหากญาติธรรมทุกคนอยากร่วมบริจาคในครั้งนี้ หรือจะร่วมบริจาคผ่านหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ หรือจะเดินทางมาบริจาคที่วัดโดยตรง แต่พระอาจารย์จะให้สัญญากับทุกคนว่า พระอาจารย์จะนำปัจจุปัจจัยทุกบาท ทุกสตางค์ นำไปซื้อผ้าห่ม ให้ถึงมือผู้ประสบภัยจริงผ้าห่มที่พระอาจารย์สั่งมาล็อตนี้ เป็นผ้าห่มนวมผืนใหญ่เพราะว่าผืนใหญ่มากๆอย่างน้อยก็คลายความหนาวได้ระยะหนึ่ง ผ้าห่มเนี้ยราคาของผ้าห่มอยู่ที่185 บาท สั่งตามปกติของโรงงานอันนี้โรงงานมาส่งเองในราคา185 บาท พระอาจารย์ได้สั่งไป จำนวน 1,000 ผืน ผ้าห่มก็ได้มาส่ง ถือว่าเป็นที่เรียบร้อย แล้วทีนี้พระอาจารย์ก็จะเริ่มออกช่วยเหลือ เยี่ยมเยียน ผู้ป่วย ให้ถึงบ้าน ให้ถึงมือผู้รับโดยแท้จริง ผ้าห่ม ที่พระอาจารย์ ซื้อมาก็ราคา
สวัสดีครับ
ผ้าห่มกันหนาวคือ185 บาท จะเริ่มแจกวันที่ 23แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคต้านภัยหนาว อันนี้คือ ของราคาผ้าห่มที่อาจารย์ซื้อมาสั่งมาล็อตแรกก็คือ185 บาทแล้วก็เริ่มแจก วันที่ 23 คือวันนี้ ขอฝากไปยังคณะศิษยานุศิษย์ทุกคน และพระอาจารย์ก็ขอขอบคุณไปยังญาติธรรม ผู้ใจบุญ ผู้ที่ได้ร่วมกันบริจาคผ้าห่มในครั้งนี้ พระอาจารย์ ไม่รู้ จะกล่าวพรอันใดนอกจาก ความ ดีใจ แทนผู้ป่วยติดเตียงแทนผู้ยากไร้ แทนผู้ประสบภัยหนาว ขอบุญอานิสงส์เหล่านี้ จงย้อนกลับไปหาญาติธรรม ทุกผู้ทุกคน ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยรวยเงิน หมดหนี้หมดสิน ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้ดังใจ ได้ดังปรารถนา ขอให้ทุกคนได้ผ่านพ้น กับโรคระบาดโควิด -19 ขอให้อยู่รอดปลอดภัยและขอบุญญาบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระอนุวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ จงแผ่บุญบารมีอันไพศาล มาปกปักรักษา คุ้มครองพี่น้องประชาชน ให้อยู่รอดปลอดภัย ปราศจากโรคร้าย ปราศจากโรคระบาด และพระอาจารย์ขออำนวยพรชัย ก่อนจะถึงปีใหม่ในปีนี้ ขอให้ทุกคนจงอดทน และอดสู้ และต่อสู้ พระอาจารย์เชื่อว่า ผ่านปีนี้ไป ปีข้างหน้า วันข้างหน้า ต้องเป็นวันใดวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา ทุกคนต้องเข้มแข็ง ทุกคนต้องอดทน ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ฝากขอให้ทุกคนจงมีความรัก ความสามัคคี ความปรองดอง ให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าเราไม่ดูแลกันถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันตอนสภาวะประเทศชาติกำลังวิกฤต ประเทศชาติกำลังเดือดร้อน ประเทศชาติเรากำลังเจอ สภาวะโรคระบาดอย่างรุนแรง พระอาจารย์จึงอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนและคณะศิษยานุศิษย์ทุกคนให้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติตัวปฏิบัติตน อย่างเคร่งครัด ตาม นโยบาย คำสั่งของคณะคุณหมอและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว เราจะไม่มีโอกาสยับยั้ง โรคระบาดในครั้งนี้ได้พระอาจารย์จึงขอฝากไปทางคณะศิษยานุศิษย์และพี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่า ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีชัยอภิวาทนาสีเรสเนจังวุตตาปจายโนจัตตารโร ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุครับนี่พระอาจารย์ เพิ่นก็ได้เป็นผ้าห่ม จำนวนนะครับ 1,000 ผืนนะครับผม จาก
ผ้าห่ม185 บาท
ราคา 185 บาท
เด้อ แต่ผู้ใดยืนอยู่ใกล้แผงลอตเตอรี่พิเศษพิเศษ ถ้าผู้ใดยืนอยู่ข้างแผงลอตเตอรี่ ตอนเนี้ย หยิบ185ไว้ในเด้อ 185หยิบไปโลดมีเท่าใด ครับตอนนี้โรคระบาดโควิด-19 มันกลับมาแล้ว19อยู่แผงมีเท่าใดฝากอาจารย์ฝากหยิบในเด้อ เอามาแบ่งเคิงกับพระอาจารย์เจียวมาซื้อผ้าห่ม มันมาดีที่โควิดอะหยิบมันเลย19อ่ะ
โควิด-19
19มาแล้ว19มาแล้ว ผ้าห่มนั้น180 185 บาท185กับ19ลอตเตอรี่มีเท่าไหร่ หยิบเด้อญาติธรรมทุกคนลูกศิษย์ทุกคนผู้ใดยืนอยู่ข้างแผงลอตเตอรี่ หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย185กับ19 19เป็นยังไงติ หยิบโควิดเอามาใส่กระเป๋าไว้ อย่าให้มันออกไปเพ่นพ่าน อย่าให้มันออกไประบาดติดต่อ19เอามาใส่กระเป๋าไว้เมื่อนี้พระอาจารย์จะออกไปแจกผ้าห่มหลังจากแจกผ้าห่มเสร็จ พระอาจารย์สิ พา โชเฟอร์ขี่รถเลาะหาเอาให้เบิดเลย19เอาโควิดมาไว้วัด เอาโควิดมาใส่กระเป๋าไว้ต่อไปโควิดจะบ่มีโอกาสระบาดอีกต่อไปเมื่อนี้พระอาจารย์สิออกไปหา19เอามาเก็บไว้เอามาใส่ยามไว้บ่ให้ไประบาดอีกต่อไป ลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคนคันผู้ใดยางทางแผงลอตเตอรี่ ผ่านร้านลอตเตอรี่ พอ19หยิบเลยเด้อ บ่แม่นเอา91นี่19โควิด19มันมาแล้ว19มาแล้ว19มาแล้ว วันนี้มาแล้ว19 19เด้อญาติธรรมทุกคนทุกคนเอาบาดนี้พระอาจารย์ที่เดินทางไปแจกผ้าห่ม
ครับได้ยินมากับสมาชิกทุกผู้ทุกคนครับผม19ครับกับ185ครับผู้ใดดู ผ่านแผง ลอตเตอรี่ก็หยิบเลยนะครับเด้อ ห้องที่สอนก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะครับเนาะ มีสิ่งดีๆก็สิได้ไลฟ์สดถ่ายทอดสดให้สมาชิกทุกผู้ทุกคนเบิ่ง ได้รับได้ชม ถ้าผู้ใดท่านได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม ช่องที่สอนนอนวัดได้เด้อครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่ง สิบ่ได้พลาดในการแจ้งเตือนนะครับผู้ใดกดติดตามได้ก็ขอบุญขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ก็ ทิดสอนกสิทธิ์จบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ